หนึ่งสองสวัสดีค่ะ หนูชื่อทอรุ้งนะคะ หนูจะมารายการ YARK TV กับพี่ภาคนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเจเดนะพี่ราซากินได้แล้วนั่นนะคะ วันนี้แล้วก็มาพบกับแก้วชิงจ้างที่กินเบียร์กับพี่แอร์ไปแล้ว แล้วก็นี่นะคะเป็นช้อนนะคะ ตังกอย
อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรทอรุ้ง
เราจะมารีวิวนี่เลย มันจะเป็น วิทยาศาสตร์อะ เรามาแกะเลยเนาะ
แก้วน้ำเหมือนชานมไข่มุกใช่ป่ะ
อือฮึ แกะแล้ว ก็ทิ้งลงไปแต่ก็
แทนแทนแท
จ๊ะ
น
นี่เลยนะคะ เอาไว้บีบแล้วก็ นั่นนะคะ ของทองอันนี้ก็จะเป็นแสดงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็มีสีชมพูด้วยโอ้แถมยังมีหนังงานกระติกให้ด้วย
ไหนมีอะไร
โอ้ ชินจัง น่ารักอ่ะเหมือนชินจังกับตัวนี้เลยแต่ว่ามันมีหนวดนะคะ มาเลยมาเริ่มกันเลย
ทำเป็นเหรอทอรุ้งไหนไหนดูวิธีดิให้คนดูดูวิธีหน่อย
ข้อที่หนึ่งใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ
น้ำมาปุ้ง
<laughs> กี่นิดเนี่ย ฮะ กี่นิด
40ป่ะ นี่เขาบอกให้ใส่40นะ40ซีซี
สี่เลขสี่ใช่ไหม
50 50
50ตรงนี้
50ตรงนี้ ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เหรอ โอเค
นี่วางแล้วก็ใส่
เฮ้ยโอ้โหไม่โดนแก้วเลยพลาด
อ่า
ถึงเลขสี่ใช่ไหม ได้
เลยเลข4มาขีดหนึ่ง
เลยเลขสี่มาขีดหนึ่งพอยัง
พอแล้ว แล้วไงต่อ ใส่สีชมพู
แล้วมัน วันนี้สบายใจด้วยตัดรังไกลเลยค่ะทุกวันเราไม่ได้ตัดรังไกลนะเนี่ยแล้วทำไมวันนี้ถึงมาตัดรังไกลเพราะถุงมันไม่มีที่แช่แกะนะคะ
เวอร์จริงๆหอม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 
นอน เด็กก็เคยกินนั่นแหละ จะหันไปตรงนู้นละโอเค มาใส่กันเลย
วันนี้เดี๋ยวพี่ภาคจะไปเตะบอล ใครเชียร์บอลทีมอะไรบ้างเขาลงดูบอลปะ
นะ พอลุงไม่เคยกินพอลุงไม่เคยเตะบอลเลยนะ
อยากเตะไหมอยากเตะไหม หิวน้ำกินน้ำก่อนนะ
แล้วก็ คุ้นใช่ไหม
คนเลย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  คน มาเดี๋ยวพี่คนให้ป่ะแล้วก็เดี๋ยว
โอ้
อุ้ยต้องรีบคนแล้วต้องรีบคนแล้วมาเดี๋ยวคนให้
เร็วๆ ระวังพี่
ทอลุงก็ใส่น้ำกับอันนั้นสีฟ้าใส่สีฟ้าประมาณ100
มันไม่มี100ใช่ไหม ได้เอ้ย
101พอแล้ว
ดูแล้ว
เกิน
อยู่น้ำพอดี ยังอีกนิด พอดี
ยังไงต่อ คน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 
นิด ก็ยังตัดไม่ได้ หอมรสชาติดีแล้วเราไม่มีนั่นน่ะเราจะใส่ได้ไหม ไม่มี
ไม่มีอะไรทำ
ไม่เป็นไร
ทอรุ้งไปเอาช้อนมาไปเอาช้อนมา เดี๋ยวให้พี่ภาคคนไปก่อน
พี่พาคน
หรือว่าจะเอาช้อนอันนี้ไม่ได้นะต้องเอาช้อนอีกอันหนึ่งเอาอันนี้คนไปก่อนนะ
ฮะ
เอาอันนี้คนไปก่อน
พี่ภาคจิเลยพี่ภาคกันเนี่ย
ทอรุ้งไปเอาช้อนเลย
ก็ได้ก็ได้
ให้พี่ภูมิไปเอาช้อนให้เนาะ
โอเคพี่ภูมิเร็วๆนะ
ใครอยากเห็นหน้าพี่ภูมิบ้าง
จะได้โชว์
ทอรุ้งอยากให้พี่ภูมิออกคลิปอ่ะ
ไม่อยาก แต่ยังกินไม่ได้ค่ะมันยังแข็งอยู่ อมอมอมมาเล่นอมมาเล่นเพียงเพียง โอ้อ๋อเราไปมาเซตมีหัวใจด้วยนะคะ
อ่ะ ของพี่พร้อมละ I am ready
ทำยังไงก่อนนะ
คนคนคนของทอรุ้งคนคนคนอ่ะคนคนคน คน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 
แก้วชินจังที่เราใส่เด็กพีเอนะคะ
ของพี่ภาคเสร็จแล้ว
ขอลุงอ่ะ
ทอรุ้งก็เสร็จแล้ว
เจ๊เจ๊เจ๊
ไหนชิมชิม เป็นไง รสชาติเป็นไง จริงเหรอไหนชิมหน่อยชิมหน่อย นิดเดียวนิดเดียว โอเค อร่อย
มาใส่กันนะแป๊บนึงเราต้องบีบค่ะ
ถึงเวลา
บีบ
อ่ะบีบบีบ
เอาไว้ไงอะบีบใช่ไหม
ใช่ เป็นวิทยาศาสตร์ บีบสิปล่อยแล้วบีบสิ
ก็เลย
ขึ้นมาเต็มเลยไหนโชว์ซิโชว์ซิ จะได้
มาใส่
แล้วก็ยังไงต่อ อ่ะ
แป๊บนึงพี่ปะตอนเวลา
เขาให้บีบใส่ในนี้ใช่ป่ะ อ่ะ ไปบีบใกล้ๆหน่อย ให้ดูข้างๆเนาะ
เดี๋ยวเวลาเสร็จเร็ว
ให้เขาลองบีบเอง
แปะ ได้ละเม็ดหนึ่ง แปะ2 เม็ด
ดูดใหม่ดูดใหม่ดูดใหม่ นี่ดูดจากนี้
แปะ
ดูดเพิ่มดูดเพิ่ม
แปะ แปะ ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลยนะคะ
หน้าตานี่มันก็จะมีแบบเม็ดๆอยู่ข้างล่าง มา
พี่ภาคทำค่ะ
ใส่ให้หมดเลยเปล่าทอรุ้ง
หมดเลยเขาเห็นในคลิปเขาบอกว่าใส่หมดเลย
ใส่แบบเร็ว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  ใครเคยทำแล้วบ้างเนี่ยอันเนี้ย มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะทอรุ้ง อารมณ์แบบนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วทอรุ้งน่าจะมีแบบเอาแว่นมาด้วยนะ <laughs> ว่าปะ
ทำหนูมีแว่นค่ะแล้วแป๊บนึงนะคะไปเอาก่อนค่ะ กิน
ให้ดูให้ดูให้ดู ว่าแบบว่ามันก็จะมีแบบตุ่มๆลอยขึ้นมา เนี่ยก็จะเป็นแบบ เหมือนลูกเม็ดเม็ดโบบา โบบาคือชานมไข่มุกคือเหมือนไข่มุกอะเม็ดไข่มุก
เสร็จได้ยัง
ทอรุ้งจะกินด้วยอันนี้เหรอ จริงวะเนี่ย
เสร็จได้ยัง คอจะกินแล้วแต่ว่ายังใส่แว่นไม่ได้
จะกินด้วยแว่นอันนี้เหรอ
ว่านั้นสำหรับไว้ดูดนะแต่ว่าเราไม่กินค่ะ
มา
เพราะงั้น
คนให้ดูคนให้ดู นี่ยังใส่ไม่หมดนะเหลืออีกนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร
เอ้ยเหลือ20ค่ะ
พอแค่นี้ก่อนดีกว่าพี่ว่าอะลองให้ทอรุ้งมาชิมดีกว่า เป็นไงบ้าง พี่ขอชิมหน่อย อร่อยเนาะ ว่าปะ
เหมือนวุ้นอะ
เหมือนวุ้นอะ ลองกินในนั้นปะ อยากเห็นทอรุ้งกินในแว่นปะ มาทอรุ้งใส่แว่นมาเดี๋ยวพี่ เตรียมให้ มันจะหันษาแค่ไหน
ขอลุงทำ
อ่ะ เดี๋ยว อุ้ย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  มองกล้องซิมองกล้องซิ <laughs> กินยังกินยัง อร่อยป่ะ ไหน <laughs> ไหนไหนลองปล่อยซิ <laughs> เป็นไงเป็นไง
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ยอมแม่
จริงเหรอ งั้นดูดงั้นดูด <laughs> มันติดมันติด อือหือ อร่อยปะ
เปรี้ยวๆเวลาดูดในหลอดอ่ะ
เปรี้ยวๆอ่ะ ไปไป เดี๋ยวใครอยากลองเล่นก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะอันละโอ๊ย ไหวเปล่าลูก
หวายอยู่ค่ะ
ไปไปกันยัง ไปกันแล้วเนาะอยากดูอีกเหรอ ชินจังชินจัง